สวัสดีค่ะ คุณยายจริงๆว่าวันนี้ว่าจะไม่ชั่งน้ำหนักก่อนนะล่ะแต่ก็มันเป็นความเคยชินแล้วอยากรู้ <laughs> เขาก็ชั่งน้ำหนักโวยวายโวยวายโอเคค่ะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้แล้ว คุณแม่ไปข้างนอกดูดูนอนทับกัน <laughs> เจริญเติบโตดูดีทุกตัวนะคะ น้ำหนักเพิ่ม ขึ้นเยอะเลย ดูดูนอนเห็นไหมน่ารักไหมคะ ก็ come belli sono. Oggi, oggi è otto giorni, eh? Andate lunedì sedici, oggi otto giorni di โอ้ยเลิกโวยวายได้แล้วค่ะคุณหนู คุณมารวย คนอื่นเขาเงียบกันหมดแล้วคุณยังไม่นวดไม่เงียบหรอครับ เงียบได้แล้วลูก <laughs> ไม่เหลือใจสติ เออสั่งรุ่นมูกันเลยเหลือใจติลูก <laughs> เดี๋ยวคุณยายให้มามีเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ขี่โวยวายจังเลยเนี่ย ตัวเดียวนะคะโวยวาย ช่างนางเป็นตัวสุดท้าย อืมชีชี adesso viene mamma amore viene mamma อืมอืม นอนกล่องกันเอเลียอยู่คือไข่มดแดงบ่พี่น้อง โอเคค่ะ แค่อัปเดตให้การเจริญเติบโตของเขานะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะเด้อ สิลงให้เบิ่งการเจริญเติบโตอ่ะอ่ะอ่ะโวยวายโวยวายขี้โวยวายจังเลยเรา <laughs>